สาธิตวิธีการคำนวณอายุเด็ก และสาธิตวิธีการทดสอบพัฒนาการเด็กวัยก่อนเรียน DENVER II หัวข้อพูดให้คนอื่นเข้าใจทั้งหมด ค่ะ การคำนวณอายุเด็กนะคะ ทำได้โดยการนำวันเดือนปีที่ประเมินลบด้วยวันเดือนปีเกิดของเด็กจะเท่ากับอายุจริงของเด็กค่ะ การคำนวณเราจะคำนวณโดยการยืมเดือนหรือยืมปีค่ะ เด็กเกิดวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันประเมินคือวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสถานการณ์นี้จะใช้การยืมเดือนโดย หนึ่ง เดือนเท่ากับ สามสิบ วัน ดังนั้นจะนำ สามสิบ บวกกับ สิบห้า จะเท่ากับ สี่สิบห้า เดือนที่ สิบ ถูกยืมไป หนึ่ง เดือนจะเท่ากับ เก้า จะได้เป็น วันที่ สี่สิบห้า ลบ สิบเก้า จะได้ ยี่สิบหก เดือนที่ เก้า ลบกับ สาม จะเท่ากับ หก ปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลบกับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเท่ากับ สาม ดังนั้นเด็กมีอายุจริงณวันประเมินคือ สาม ปี หก เดือน ยี่สิบหก วันค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเป็นหัวข้อที่ได้รับค่ะ หัวข้อที่ได้รับคือ พูดให้คนอื่นเข้าใจทั้งหมด วิธีการทดสอบสร้างสัมพันธภาพกับเด็ก เมื่อเด็กคุ้นชินแล้วถามตอบกับเด็กเป็นประโยคง่ายๆ เกณฑ์การประเมินผล หนึ่ง เด็กสามารถพูดโต้ตอบได้ สอง เด็กสามารถพูดประโยคง่ายๆได้ สาม ผู้ฟังเข้าใจที่เด็กพูดค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอสาธิตจากสถานการณ์สมมุติค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันนี้ไปทำอะไรมาบ้างคะ
หนูไปโรงเรียนมา
แล้วที่โรงเรียนมีเพื่อนไหมคะ
มีสามคน
อ๋อ มีสามคน แล้วอยู่ที่โรงเรียนทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
หนูวาดรูป แล้วก็กินข้าว แล้วก็เล่นกับเพื่อน
ค่ะ จากสถานการณ์สมมุตินะคะ ได้ผลการประเมินคือเด็กสามารถพูดโต้ตอบได้เป็นประโยคง่ายๆ ผู้ประเมินเข้าใจที่เด็กพูดประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเด็กอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอวิธีการคำนวณอายุเด็กและสาธิตวิธีการทดสอบพัฒนาการเด็ก DENVER II หัวข้อ พูดให้คนอื่นเข้าใจทั้งหมด ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ